นี้มีส่วนของฝากฝั่งสวนะท่านผู้ชมที่ก็มองเห็นทางออกเหมือนกัน โดยท่านสวเสรีสุวรรณภานนท์นะครับบอกว่าถ้าใช้เสียง2ใน3ของรัฐสภาเนี่ยก็สามารถชงชื่อซ้ำในการโหวตนายกได้เหมือนกันนะครับและก็ระบุว่าข้อบังคับข้อ 41เนี่ยไม่ทำให้เกิดทางตันหรือว่าเดดล็อกขึ้นนะครับ ที่รัฐสภาวันนี้นายเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภาครับก็ให้สัมภาษณ์ถึงความกังวลการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ 27 กรกฎาคมนี้ครับโดยบอกว่าแม้พรรคก้าวไกลจะประกาศอยู่กับพรรคเพื่อไทยอย่างไรแต่ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับเพื่อไทยตัดสินใจ เมื่อถามถึงที่ประชุมรัฐสภาว่าวางมาตรฐานเกี่ยวกับการใช้ข้อบังคับการประชุมข้อ 41 ห้ามเสนอชื่อซ้ำเป็นรอบที่ 2 ในสมัยประชุมเดียวกัน เว้นแต่ประธานรัฐสภาเห็นว่ามีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไป ทำให้พรรคเพื่อไทยมีความกังวลในการเสนอชื่อบุคคลไปแล้วจะไม่ผ่านความเห็นชอบนั้น ท่านสวเสรีบอกว่าเรื่องนี้ไม่เดดล็อก วันประชุมรัฐสภาวันนั้นเวลาน้อยตนพยายามอธิบายแล้วว่าสิ่งสำคัญต้องยึดตามรัฐธรรมนูญมาตรา 272 วรรค 2 บัญญัติชัดเจน เสนอชื่อได้1ครั้งเสนอซ้ำไม่ได้เพราะระบุว่าไม่อาจแต่งตั้งชื่อนายกในบัญชีพรรคการเมืองได้ตามมาตรา 88 เมื่อไม่มีใครเสนอชื่อคนในบัญชีต่อที่ประชุมรัฐสภาแล้วเขาจึงบัญญัติไว้ในวรรค 2 ให้ยกเว้นเสนอชื่อคนในบัญชีเมื่อยกเว้นได้รัฐธรรมนูญเขียนต่อไว้ว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบคนในบัญชีก็ได้แปลว่าจะเอาคนนอกหรือคนในบัญชีเดิมก็ได้แต่ต้องดำเนินการให้หมดบัญชีก่อน แล้วค่อยใช้เสียง2ใน3ของสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของ2สภา เพื่อยกเว้นหลักการตามวรรคหนึ่ง ท่านบอกว่าชื่อในบัญชีเดิมเสนอซ้ำได้แต่ต้องหลังจากที่ที่ประชุมเห็นพ้องกันแล้วด้วยเสียง2ใน3ไม่ต้องทะเลาะกันเรื่องข้อบังคับ เพราะนั่นเป็นเพียงส่วนประกอบญัตติเพื่อให้กระบวนการเสนอญัตติสามารถทำได้สะดวกราบรื่น ที่บอกว่าข้อบังคับข้อ 41 เขียนไว้ ว่าเว้นแต่ประธานจะเห็นว่ามีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลง คำว่าเปลี่ยนแปลงที่ว่าไม่ใช่หมายถึงการอยากจะคิดหรือทำอะไรก็ได้แต่หมายถึง เสียงที่ประชุมรัฐสภา2ใน3บอกไม่ใช้บทบัญญัติบัญชีเดิม ผู้สื่อข่าวถามว่าที่ประชุมสามารถใช้ข้อบังคับยกเว้นการใช้ข้อบังคับข้อ 41 ได้หรือไม่ ท่านสวเสรีบอกว่าไม่ได้เพราะข้อ 41 เป็นหลักการทั่วไปของญัตติ เมื่อจะเสนอญัตติใดในรัฐสภาก็เป็นเรื่องที่เสนอโดยรวมๆอยู่แล้ว ถามย้ำว่าถ้าได้เสียง2ใน3แล้วสามารถเสนอชื่อนายพิธาเป็นนายกได้หรือไม่นายเสรีตอบว่าได้ แต่ถ้านายพิธาไปติดเรื่องคุณสมบัติรัฐธรรมนูญก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ผู้สื่อข่าวถามต่อว่าโอกาสเกิดรัฐบาลปรองดองจะเป็นไปได้หรือไม่สวเสรีบอกว่าเป็นไปได้ทั้งนั้นแต่อาจไม่ใช่การรวมทุกพรรคการเมืองจะมีเพียงพรรคก้าวไกลที่อาจไม่ได้เข้าร่วมเพราะเป็นพรรคที่มีจุดยืนแตกต่างจากพรรคอื่นส่วนการเปิดทางนายกคนนอกก็มีโอกาสเกิดได้เช่นกัน แต่อยู่ที่พรรคการเมืองตกลงร่วมกันว่าเห็นด้วยหรือไม่และต้องได้เสียงสสเกิน251เสียงสนับสนุนครับขึ้นไปครับ